สวัสดีผู้หญิงทุกคนที่ยังหายใจอยู่ และยังพยายามประคองใจตัวเองต่อไปในแต่ละวัน คุณกำลังอยู่กับที่พักใจ พอดแคสต์ที่ไม่ได้มาเพื่อปลอบใจ แต่จะพาคุณเผชิญหน้ากับความจริง เราจะไม่ปล่อยให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์ห่วยๆ หรือจมอยู่กับความรู้สึกผิดที่ไม่ควรเป็นของคุณ ที่นี่คือพื้นที่ปลอดภัย แต่จะไม่ปล่อยให้คุณอ่อนแอไปตลอดชีวิต เพราะคุณสมควรได้รับอะไรที่ดีกว่าแค่เศษเสี้ยวของความรัก เราจะเปลี่ยนความเจ็บปวดให้กลายเป็นพลัง และเปลี่ยนคุณให้กลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง ขอแค่คุณกล้าฟังความจริงที่เราจะพูดต่อจากนี้
เธอเป็นคนในครอบครัว แต่กลับกลายเป็นคนแทรกกลาง คำว่ามือที่สามในความคิดของใครหลายคน อาจเป็นผู้หญิงอีกคนนึงที่แอบเข้ามาในความสัมพันธ์ อาจเป็นคนที่แชทลับกับแฟนเรา หรือเป็นคนแปลกหน้าที่เขาแอบไปเจอ แต่คุณเคยเจอไหมคะ มือที่สามที่นั่งอยู่ในโต๊ะอาหารเดียวกันกับคุณ เดินสวนกันทุกเช้า เย็นกลับบ้านมาด้วยกัน พูดคุยเหมือนห่วงใย แต่ข้างในกำลังขโมยพื้นที่หัวใจของใครอีกคนไปทีละน้อยค่ะ นี่ไม่ใช่เรื่องของการหึงหวงไร้เหตุผล แต่คือการสูญเสียความไว้ใจต่อคนที่ควรจะอยู่ข้างเรา เพราะเธอเป็นญาติ เป็นพี่น้อง หรือแม้กระทั่งลูกพี่ลูกน้อง ที่ใช้สถานะความใกล้ชิด มาปกปิดเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์ค่ะ วันนี้ที่พักใจอยากชวนคุณฟังเรื่องราวของมือที่สามในคราบคนในบ้าน และร่วมกันตั้งคำถามว่า ใกล้เกินไปจนกลายเป็นล้ำเส้น หรือเรากำลังมองข้ามสัญญาณบางอย่างไปหรือเปล่าคะ
ตอนที่แต่งงานกับเขาใหม่ๆ ทุกอย่างเหมือนจะราบรื่นดีค่ะ ครอบครัวเขาก็น่ารัก คุณแม่สามีก็เอ็นดู แถมยังบอกว่าเราโชคดีที่ได้แฟนดีๆแบบนี้ เรารู้สึกว่าเราเลือกคนไม่ผิดค่ะ แต่สิ่งที่เราไม่ทันคิดเลยคือ คนใกล้ตัวบางคน ที่ใกล้จนไม่เคยระวัง คนที่ดูไม่มีพิษภัย คนที่โตมาด้วยกัน น้องสาวของเขาเอง คือคนที่เรากลับมานั่งทบทวนทีหลังแล้วว่า หรือจริงๆแล้ว เธอคือจุดเริ่มต้นของรอยร้าวทั้งหมดในชีวิตแต่งงานของเราค่ะ ตอนแรกๆก็คิดว่าเป็นความสนิทแบบพี่น้องค่ะ น้องสาวเขาโทรหาตลอด ทักแชทแทบจะตลอดเวลา ถามไถ่เรื่องส่วนตัวของพี่ชายแบบละเอียด แม้กระทั่งวันไข่ตกของเรา เธอยังรู้เลยค่ะว่า พวกเราพยายามมีลูกอยู่ เรารู้สึกอึดอัดค่ะ แต่ก็คิดว่าตัวเองคิดมาก เลยพยายามปล่อยวาง เพราะไม่อยากให้เขาเข้าใจว่าเราหาเรื่องคนในครอบครัว แต่ยิ่งปล่อย สิ่งที่ไม่ควรเกิดกลับชัดขึ้นเรื่อยๆค่ะ จากความใกล้ชิด กลายเป็นการเอาตัวเองเข้ามาอยู่ในทุกช่วงเวลา เธอรู้ว่าแฟนเราชอบกินอะไร ไม่ชอบอะไร รู้แม้กระทั่งว่าเขาเคยฝันอยากไปเที่ยวไหนในวัยเด็ก เธอใช้ทุกความทรงจำร่วมกับเขามาเป็นเครื่องมือให้ตัวเองใกล้กว่าเรา วันหนึ่ง เรารู้สึกเหมือนคนแปลกหน้าในบ้านตัวเองค่ะ ทุกครั้งที่เธอมาบ้าน สามีเราจะมีสีหน้าตื่นเต้น แต่พออยู่กับเรา กลับดูเฉยชา ไม่ตื่นเต้น ไม่ตั้งใจฟัง เราเริ่มกลายเป็นคนเฝ้าบ้านขณะที่เขาสนุกกับบทสนทนากับน้องสาวตัวเอง เหมือนเราอยู่ผิดที่ ผิดจังหวะ ผิดทุกอย่างในบ้านที่เราเคยรู้สึกว่าเป็นของเราค่ะ วันหนึ่งเราอดไม่ไหว เลยเปิดใจพูดกับเขาค่ะ ว่าเรารู้สึกอึดอัดมาก เวลาที่เขาเปิดช่องให้คนอื่นเข้ามาอยู่ในพื้นที่ของเรา คำตอบที่ได้กลับมาคือ เธอก็แค่หึงคนในบ้านเองแหละ จะคิดมากอะไร คำว่าคนในบ้านของเขา กลายเป็นกำแพงที่เราทะลุไปไม่ได้ค่ะ มันทำให้เรารู้ว่า ไม่ว่าเธอจะทำตัวน่ารำคาญแค่ไหน เราก็ไม่มีสิทธิ์พูด เพราะสุดท้ายเราก็จะกลายเป็นเมียขี้หึงไปทุกทีค่ะ จนวันที่เราจับได้ว่า เขาแอบให้เงินเธอทุกเดือน มากกว่าค่าใช้จ่ายของบ้านเราเองอีกค่ะ เงินเก็บที่เราพยายามสะสมด้วยกัน เขาเอาไปใช้กับคนที่ใกล้เกินกว่าความเหมาะสม ไม่ไหวแล้วค่ะ เราเลยยื่นคำขาดว่า ถ้ายังไม่รู้จักขีดเส้นความสัมพันธ์ให้ชัดเจน เราอาจต้องแยกกันอยู่เพื่อให้เขาได้คิดทบทวน เขาเงียบ ไม่ตอบ ไม่ขอโทษ ไม่ปฏิเสธ มีเพียงประโยคเดียวที่เขาพูดว่า ถ้าเธอไม่เข้าใจครอบครัวฉัน เราคงไปด้วยกันไม่ได้จริงๆ วันนั้นเราร้องไห้หนักมากค่ะ ไม่ใช่เพราะเสียใจที่ชีวิตคู่ไปไม่รอด แต่เสียใจที่เราไม่เคยมีที่ทางในความสัมพันธ์ของเขาจริงๆ ในสายตาเขา น้องสาวคือครอบครัว ส่วนภรรยาเป็นเพียงคนที่เขาแต่งงานด้วยเท่านั้นค่ะ เรื่องนี้ไม่ได้จบลงด้วยการทะเลาะกันใหญ่โตหรือแฉกันในโซเชียล แต่จบลงตรงที่เราเลือกออกมาอยู่เงียบๆคนเดียว เพื่อรักษาหัวใจที่บอบช้ำจากการถูกแทรกกลาง โดยคนที่ไม่ควรถูกมองว่าเป็นมือสาม แต่กลับทำตัวเป็นเช่นนั้น โดยไม่เคยสำนึกผิดแม้แต่น้อย มีผู้หญิงจำนวนไม่น้อยเลยค่ะ ที่ต้องกล้ำกลืนความอึดอัดในความสัมพันธ์ เพราะมือที่สามไม่ได้เดินเข้ามาแบบโจ่งแจ้ง แต่แฝงมากับคำว่าครอบครัว คำว่าคนใกล้ชิด และบ่อยครั้งก็ได้รับการปกป้องจากคนรักของเราเองค่ะ ในสังคมไทย การที่เราพูดถึงคนในครอบครัวของแฟนหรือสามีด้วยความรู้สึกไม่ดี มักจะถูกตัดสินว่าเป็นคนไม่รู้จักกาลเทศะ หรือขาดความเข้าใจในครอบครัวของเขา แต่ในอีกมุมหนึ่ง เราเองก็มีพื้นที่หัวใจที่สมควรได้รับการปกป้องไม่ต่างกันค่ะ คนที่ใช้สถานะน้องสาว หรือญาติมาอยู่ใกล้เกินพอดี โดยไม่สนใจว่าความสัมพันธ์ของพี่ชายเขากำลังสั่นคลอนหรือไม่ จริงๆ แล้วกำลังละเมิดเส้นของคนสองคน ที่กำลังพยายามสร้างชีวิตคู่ร่วมกันอยู่ค่ะ ความสนิทที่เลยเถิด ความเอาใจใส่ที่ลึกเกินระดับญาติ หรือแม้แต่การรู้เรื่องส่วนตัวของแฟนเรามากกว่าที่เรารู้ บางครั้งมันไม่ได้สะท้อนแค่ความใกล้ แต่คือการยึดพื้นที่ที่ไม่ควรเป็นของเขาอีกต่อไปค่ะ และที่น่าเจ็บที่สุดคือ เมื่อเรากล้าที่จะพูดถึงสิ่งที่ไม่สบายใจ กลับกลายเป็นว่าเราคือคนผิด คือคนคิดมาก ขี้ระแวง คำพูดของเราถูกลดค่าด้วยประโยคง่ายๆอย่าง ก็เขาเป็นน้องสาวฉันเอง มันเจ็บนะคะ เวลาที่เสียงของเราไม่มีน้ำหนัก แม้ในพื้นที่ที่ควรจะเป็นของเราเองค่ะ บางครั้งการอยู่ในบ้านเดียวกัน แต่ต้องคอยหลบสายตา คอยกดเสียงในใจ มันทำให้เรารู้สึกเหมือนบ้าน ไม่ใช่ที่พักอีกต่อไป แต่คือสนามประลองที่เราต้องเอาชนะความสนิทสนมของอีกคนหนึ่งให้ได้ ทั้งที่เราไม่ควรต้องสู้กับใครเลย ถ้าอีกฝ่ายเข้าใจว่าความรักต้องมีขอบเขต แม้จะเป็นญาติสนิทแค่ไหน ก็ไม่ควรทำให้คนรักของตัวเอง รู้สึกว่าโดดเดี่ยวค่ะ เรื่องนี้จึงไม่ใช่แค่การหึงหวงหรือไม่เข้าใจ แต่คือเรื่องของการให้เกียรติ เรื่องของการวางขอบเขตความสัมพันธ์ที่เหมาะสม และการเลือกว่าใครคือครอบครัวที่ต้องดูแล กับใครคือคนที่ต้องเคารพพื้นที่ใจของเขาค่ะ ถ้าคุณกำลังอยู่ในสถานการณ์คล้ายๆแบบนี้ อย่าปล่อยให้หัวใจของคุณถูกบั่นทอนไปเรื่อยๆ เพียงเพราะคุณกลัวว่าจะเสียเขาไป เพราะคนที่รักคุณจริง เขาจะไม่ให้ใครมาแทรกกลาง ไม่ว่าคนนั้นจะอ้างตัวเป็นญาติสนิทแค่ไหนก็ตามค่ะ คุณรู้ไหมคะ ว่าการที่คุณรู้สึกไม่สบายใจ เมื่อคนอื่นเข้ามาแทรกกลางในความสัมพันธ์ของคุณ มันไม่ได้แปลว่าคุณเป็นคนขี้หึง ไม่มั่นคง หรือไม่มีเหตุผล แต่มันแปลว่า คุณกำลังเห็นคุณค่าของตัวเองค่ะ การมีความรักไม่ควรต้องแข่งขันกับใคร ไม่ว่าจะกับเพื่อนสนิทเก่า ญาติพี่น้อง หรือแม้แต่คนในครอบครัวของเขาเอง คุณไม่จำเป็นต้องต่อสู้เพื่อรักษาตำแหน่งของคนสำคัญ เพราะหากเขาเห็นคุณค่าในตัวคุณจริงๆ เขาจะไม่ปล่อยให้ใครมาแทรกกลางได้ง่ายๆค่ะ บางครั้งคนที่เข้ามาในรูปแบบคนใกล้ กลับทำให้คุณรู้สึกไกลออกไปจากคนรักของคุณทีละนิด และเมื่อคุณเริ่มตั้งคำถามกับความสัมพันธ์ หลายคนกลับพยายามกลบเสียงของคุณด้วยคำว่า อย่าคิดมาก หรือเขาก็แค่ญาติเอง อย่าลืมนะคะ คุณมีสิทธิ์ที่จะตั้งคำถาม คุณมีสิทธิ์ที่จะรู้สึกไม่สบายใจ และคุณมีสิทธิ์เต็มที่ที่จะปกป้องความรู้สึกของตัวเองค่ะ ความรักที่ดีจะไม่ทำให้คุณต้องกลัว กลัวว่าจะพูดอะไรไม่ได้ กลัวว่าจะถูกเข้าใจผิด หรือกลัวว่าจะเป็นคนน่ารำคาญในสายตาของคนที่คุณรัก แต่ความรักที่ดีจะทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย แม้ในวันที่คุณพูดความรู้สึกที่อ่อนแอที่สุดออกมา เขาจะรับฟังและไม่ปล่อยให้ใครมาทำลายความมั่นคงในใจของคุณค่ะ หากวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณไม่เหลือพื้นที่ให้ยืนในความสัมพันธ์ หากคุณต้องกดความรู้สึกตัวเองไว้ทุกครั้งที่มีคนนอกในคราบคนใกล้เข้ามา ขอให้คุณจำไว้นะคะ ว่าคุณมีค่ามากพอที่จะได้รับพื้นที่ที่เป็นของคุณ โดยไม่ต้องแย่งกับใคร คุณไม่ควรต้องถูกเปรียบเทียบ คุณไม่ควรต้องอธิบาย และคุณไม่ควรต้องขอความเห็นใจจากคนที่ควรจะปกป้องคุณตั้งแต่แรกค่ะ หากวันหนึ่งคุณต้องเลือกระหว่างอยู่กับใครสักคนที่ทำให้คุณรู้สึกน้อยกว่าตลอดเวลา กับกลับมายืนอยู่ตรงที่ที่คุณสามารถหายใจได้เต็มปอดอีกครั้ง ขอให้คุณเลือกตัวเองค่ะ การออกจากความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณเจ็บ ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่มันคือการกลับมารักตัวเองอย่างกล้าหาญค่ะ สุดท้ายนี้ ขอให้คุณอย่าลืมเลยนะคะ ว่าคุณคือผู้หญิงที่มีค่ามากเกินกว่าจะต้องถูกแทรกกลาง คุณควรเป็นคนที่ได้รับความรักแบบที่ไม่ต้องมีใครมาแย่ง และคุณควรได้อยู่ในความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกเป็นที่หนึ่งเสมอค่ะ
บางครั้งคนที่ทำให้เรารู้สึกเจ็บที่สุด อาจไม่ใช่คนแปลกหน้าที่เดินเข้ามาทำลายความรักของเรา แต่เป็นคนใกล้ที่เราไม่เคยระวัง และคนที่เรารักที่ไม่เคยปกป้องใจเราจากสิ่งนั้นเลยค่ะ ความสัมพันธ์ที่ดีไม่ควรทำให้ใครต้องกลายเป็นคนแปลกหน้าในบ้านของตัวเอง ไม่ควรมีใครต้องรู้สึกว่า หัวใจของเขาถูกแบ่งปันให้กับคนอื่น ไม่ว่าจะด้วยสถานะอะไร ขอให้คุณเชื่อในความรู้สึกของตัวเองเสมอ เพราะหัวใจของคุณรู้ดีว่า อะไรคือความรัก และอะไรคือการถูกมองข้ามค่ะ ที่พักใจขอเป็นพื้นที่เล็กๆ ที่จะบอกคุณว่า คุณไม่ได้คิดมากเกินไป คุณไม่ได้อ่อนไหวเกินไป แต่คุณแค่เป็นคนที่รู้จักเห็นค่าตัวเอง และกล้าที่จะยืนหยัดเพื่อหัวใจของตัวเอง เท่านั้นเอง ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้ช่วยเยียวยาใจคุณ อย่าลืมกดติดตามช่องที่พักใจ และแชร์ให้กับใครสักคนที่อาจกำลังเจอเรื่องแบบเดียวกันกับคุณอยู่นะคะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าที่ที่พักใจค่ะ
ถ้าคุณฟังถึงตรงนี้ ขอบคุณที่ยังอยู่กับที่พักใจ พื้นที่เล็กๆ ที่ไม่ตัดสิน พื้นที่ที่คุณไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลา และพื้นที่ที่เราเชื่อว่า แม้วันนี้คุณจะร้องไห้ พรุ่งนี้คุณก็ยังมีสิทธิ์ที่จะยิ้มได้เหมือนเดิม อย่าลืมกดติดตาม เปิดแจ้งเตือนเอาไว้ เพราะทุกสัปดาห์เราจะกลับมานั่งข้างๆ คุณอีกครั้ง คอยพูดในวันที่คุณรู้สึกว่างเปล่า คอยปลุกในวันที่คุณหมดแรง คอยกระชากคุณออกจากความสัมพันธ์ที่แม่งโคตรทำร้าย ที่นี่ไม่ใช่แค่ช่องพอดแคสต์ แต่มันคือที่พักใจที่คุณคู่ควร และสุดท้าย ถ้าคุณพร้อมจะลุกขึ้นอีกครั้ง เราจะเดินไปพร้อมกัน ไม่ปล่อยให้คุณกลับไปเจ็บแบบเดิมอีกเด็ดขาด พร้อมสำหรับคลิปถัดไปไหม เพราะเราจะไม่หยุด จนกว่าคุณจะรักตัวเองได้มากกว่ารักคนที่ไม่เห็นค่า เรื่องราวที่จริงที่สุดในหัวใจ ที่พักใจ เจอกันตอนหน้าในพอดแคสต์ที่พักใจ